สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 3 มกราคม 2569 แอดจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของแม่ป้อเนาะค่ะเนาะ โอ้ แม่ป้อเข้าบนเข้าล่างอะท่านผู้ชมค่ะ แม่ป้อเข้าบนเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้มาติดตามแม่ป้อเบิ่งเอาเด้อ แม่ป้อ 26 36 ตรงๆ เลย เลขที่ออกคือ 3626 ของแม่ป้อนี่เข้าตรงๆ เลย ผู้ใดอยากมีเงินใช้ในชีวิตประจำวัน อยากมีเงินใช้ทุกสัปดาห์ ให้มาติดตามแม่ป้อนะคะ แม่ป้อเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วเข้า 4114 งวดก่อนพุ้นก็เข้า งวดก่อนไปพุ้นก็เข้า แม่ป้อบ่ธรรมดาเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ดังซื่อๆ เพิ่นบ่ดังคือพ่อเฮฮาซื่อๆ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าดี เข้าดีมาตลอดพร้อม ผู้ใดเป็นแฟนคลับ FC ของแม่ป้อนี่สิรู้ดีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยว่าตัวเลขแนวทางของแม่ป้อคักส่ำใด เลขที่ออก 3 อ้าว ท่านผู้ชมคะ เลขแม่ป้อเข้าหกตัว ว้าว พี่น้องทั้ง สปป.ลาวก็ได้เบิดตัวนี่ ป้าดติโทติไทย โอ้ เลขแม่ป้อแม่ โอ้ เข้าหกตัวพี่น้องค่ะ 25 36 26 เข้าหกตัว โอ้ มีผู้เดียวในประเทศเด้อนี่เด้อ ป้าดติโทติไทย ป๊าด เลขแม่ป้อเข้าหกตัวเลย พี่น้องคะ เลขแม่ป้อเข้าหกตัว ตามต่อเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ตามต่อ ตามตลอดเลย อย่าให้พลาดเลยพี่น้องทั้งเมืองอุบล ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ทั้ง สปป.ลาว ก็ได้รับทรัพย์นำกันนะคะ 25 36 26 ถืกเบิดซุโต โอ้ย ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อค่ะเด้อ ดีใจนำที่มาติดตามช่องเจ๊นางนำโชค แล้วก็ติดตามตัวเลขแนวทางของแม่ป้อ แม่ป้อสุดยอดมากเลยนะคะ แม่ป้อสุดยอดอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ป๊าด แอดกับมึงบ่คักเนาะค่ะเนาะ เข้าหกตัว พ่อพรหมก็เข้าหกตัวนี่ชุดเต็ม อันนี้ของแม่ป้อหกตัวบ่ธรรมดา เลขหกชุด เข้าเทิงล่างทั้ง สปป.ลาว เข้าเทิงล่างทั่วไป แล้วก็เข้าบนเบิด เบิดประเทศเบิดโลกเลย โอ้โห แม่ป้อไม่ธรรมดา แม่ป้อไม่ธรรมดานะคะ แอดคอมเมนต์ให้แม่ป้อกันนะ ท่านผู้ชมขา มึงดู โอ้ย แม่ป้อสุดยอดมากเลย ตัวรูดตัววิ่งกับเข้า โอ้ย ท่านผู้ชมขา เฮาบ่ต้องไปตามผู้อื่นบาดนี้ ตามแม่ป้อคนเดียวก็จบแล้ว ตามแม่ป้อคนเดียวก็จบแล้วนะคะท่านผู้ชมขา เอาไปตามเพิ่นต่อ งวดวันที่ 5 วันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 นะคะ ไปตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางของแม่ป้อสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ ตัวเลขแนวทาง แม่ป้อเพิ่นสิลงคู่กันกับอาจารย์สารคาม แม่ป้อให้ 0 กับ 1 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดต่อไป แม่ป้อให้ 0 กับ 1 ตัวเลขแนวทาง 06 02 03 16 12 13 ตัวนี้แอดที่ขีดไว้มันไปชนกับสำนักใดนอ ไปชนกับสำนักอื่น ของอาจารย์สารคาม 4 กับ 5 43 47 48 48 ชนกับสำนักใดบุ แอดเช็คเที่ยวหนึ่งแล้ว 53 57 58 เอาท่านผู้ชมคะ พิจารณาตามนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของแม่ป้อตามต่อ อย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แม่ป้อกับอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามอยู่ในกลุ่ม โอ้ย แฟนคลับ FC เพิ่นเอาเงินแต่ละมื้อบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขหุ้นของเพิ่นนี่เข้าดี หุ้นลาว นี่เคออก เคออก เคอีนี่เข้าดีคัก เพิ่นรับทรัพย์อยู่เบิดมื้อ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน ถ้าอยากเข้าเป็นกลุ่มเงียบๆ เป็นกลุ่มบ่ใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นกลุ่มที่ไม่เยอะไม่วุ่นวาย เพราะว่าตัวเลขแนวทางมีแต่ของอาจารย์สารคามผู้เดียว เพิ่นลงให้แฟนคลับ FC แฟนคลับ FC ก็รับทรัพย์อย่างเดียวเบิดมื้อเลย บ่ธรรมดา ท่านผู้ชมถ้าอยากเข้ากลุ่มของอาจารย์สารคามทักแอดมาได้นะคะ กลุ่มของอาจารย์สารคามมีหลายกลุ่มอยู่ กระจายกันอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางอาจารย์สารคามลงผู้เดียวนะคะ อีกช่องหนึ่งสิเป็นของอาจารย์มารวย อาจารย์มารวย เพิ่นก็สิลง มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาลงให้ แต่ว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นมักสิเข้าสามตัวของอาจารย์มารวย ของอาจารย์สารคามนี่เข้าอยู่เบิดมื้อ บ่ธรรมดา ผู้ใดมีเวลาว่างที่จะ สร้างรายได้ในชีวิตประจำวัน สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มของอาจารย์สารคามได้เนาะค่ะเนาะ ฟรี กลุ่มอาจารย์สารคาม กลุ่มพ่อพรหมนะคะ ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เข้ามาได้นะคะ เข้ามาได้นะคะ เอาตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวแอดจะเอาลงในกลุ่มให้อีกเทื่อหนึ่งของแม่ป้อกับของอาจารย์สารคาม สะออนแม่ป้อเนาะค่ะเนาะ มึงดู โอ้ย โพดพอ สะออนคักตัวเลขแนวทางของเพิ่น สะออน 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 เอาท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของแม่ป้อกับของอาจารย์สารคาม ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ปี 2569 เราจะรวยทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม โชคดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนค่ะ ผู้ใดลูกหลานพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานคร ระยอง หม่องสถานที่ที่พี่น้องเดินทางไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้เจอสิ่งดีๆ มีโชคนะคะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขตลอดปี 2569 ที่สำคัญขอให้โชคดีทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ